Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't.
สวัสดีครับ หาอยู่หากินตามประสาครับ สวัสดีตอนแลงครับพี่น้อง ตอนนี้ประมาณหกโมงแลงครับ ผมกับพาพี่พาน้องมา ใส่เบ็ดราวครับ เอาเหยื่อมาใส่ครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมายามรอบดึกครับ รอบดึกเฮาก็สองทุ่มประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็หกโมงเนาะ อากาศดีแฮงครับ ใส่เหยื่อไว้ ใส่เบ็ดกุ้งเฮาครับพี่น้อง มาเบิ่งเหยื่อกันเลยครับ นี่ก็เป็นเหยื่อของเฮาครับพี่น้อง เป็นลำคือเก่าครับ เป็นลำขาวผสมกับ หัวเชื้อตกปลาหัวคะมำครับพี่น้อง แล้วก็ ตำใส่ข้าวเหนียวครับ เอามาใส่เนาะ เป็นสูตรโบราณที่พ่อใหญ่เพิ่นบอกมาครับ นี่เรือเฮาอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิไปใส่ก่อนครับพี่น้อง พ้อกันพุ่นละครับพี่น้องตอน ประมาณสองทุ่มเนาะครับ เดี๋ยวผมพาพี่พาน้องมายามครับพี่น้อง ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วครับพี่น้อง ได้เวลามายามเบ็ดเฮาแล้วครับ มากับแฟนครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปยามกันเลยครับ เฮาสิมี ผลงานให้รับชมบ่ครับ กุ้งแม่น้ำเฮา ไปกันเลยครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง เป็นยังไงครับหมานบ่เบ็ดร้อยห้าสิบหลังเฮา จบ อืม
อืม
มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรกครับ สุดยอดครับพี่น้อง กุ้งแม่น้ำใส่สวยๆครับ มาแล้ว หนึ่งแต้ม ต้องตัดครับพี่น้องบ่ตัดบ่ได้ ถ้าเราบ่ตัดสายเบ็ดไอ้ หรือว่าถ้าเราปลดเพิ่นปากเพิ่นจะเจ็บครับพี่น้องแล้วเพิ่นจะตายนะครับ หมานๆครับแต้มแรกมาแล้วครับ ไปลุ้นกันต่อเลยครับพี่น้องยามมาได้ประมาณสามสิบหลังนี่แหละครับ เฮาสิได้เพิ่มบ่ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณหาหกสิบหลังแล้วครับพี่น้อง ยังเงียบอยู่นะครับ เพิ่งเห็นกุ้งแม่น้ำมาตัวเดียวครับ ลุ้นกันต่อครับเป็นยังไง หน่อยที่ตรงนี้ใส่ น่าหน่อย ปลากดหน่อยครับพี่น้อง ตัวน้อยๆหนึ่งครับ ปล่อยมันซะเนาะครับหน่อยแห้ง ไปลุ้นกันต่อครับ เงียบยาวเลยครับ ผ่านมาประมาณร้อยหลังแล้วล่ะครับพี่น้อง ยังบ่ทันมีเพิ่มตอนรอบหัวค่ำอาจจะกินบ่ค่อยดีก็ยัง รอบรอบยามรอบเช้าก็ยังทุกเทื่อครับพี่น้อง อ้าว มาแล้วครับพี่น้อง ดึงแล้วครับ ลุ้นกันครับว่าสิตัวใหญ่บ่ แต่ว่าคือดึงคอยแต่ว่าครับพี่น้อง ครับผม ตัวนี้เป็นตัวแม่ครับพี่น้อง ตัวแม่ตัวบ่ใหญ่ครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ สุดยอดครับ ผมว่าอยู่คือดึงคอยแท้ ผมเปลี่ยนเบ็ดกันครับพี่น้อง จังไปลุ้นน้ำกันต่อครับ ตัดไปเลย เอาอีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ตัวนี้ใส่ไงครับพี่น้อง กุ้งแม่น้ำครับ แต้มที่สามครับ สุดยอดครับ มันมัน สามแต้มแล้วครับ ขนาดหลอกหัวคำได้ครับนี่ถ้าเบิ่งมืออื่นเสาอีกครับสิหมานทำใด ตอนนี้เบ็ดเฮาก็ใกล้สุดแล้วล่ะครับ เหลืออยู่ประมาณสามสิบหลังนี่แหละครับพี่น้อง สิบ่ได้เพิ่มได้บ่ครับพี่น้องลุ้นนำกันเบิ่งครับ ลุ้นกันต่อเลยครับพี่น้อง เอาเอาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ใส่สวยอีกแล้วครับพี่น้อง สุดยอดครับแต้มที่สี่ครับพี่น้อง มันมันครับ สี่แต้มอีกแล้วครับ ไกลแล้วครับเบ็ดเฮาก็ได้ ยังพอมีรุ่นครับยังพอมีรุ่นบ่ได้เพิ่มอีกบ่ครับพี่น้องหมาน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  ไปลุ้นกันต่อเลยครับบัดนี้ บ่ได้เพิ่มอีกโตในบ่ครับพี่น้อง เอาเอามาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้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  อยู่อยู่ปุ๊บ เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้ยแต้มที่ห้าครับสุดยอดครับ อ่าผูกเบ็ดใหม่แล้วครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด กินต่อๆกันเลยครับ ใกล้แล้วครับเหลืออีกประมาณยี่สิบหลังนี่แหละครับพี่น้อง มีอีกบ่ครับไปลุ้นน้ำกันเบิ่งครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับพี่น้องยังดึงอยู่ครับ แห่งสีสุดแห่งกินดีครับพี่น้อง <laughs> โอ้สุดยอดครับ หลอกหัวคำเฮา นี่ครับโอ้ตัวนี้เป็นกุ้งแม่ครับพี่น้องใส่หน่อยลงมาแน่ครับแต่ว่าก็โอเคครับหกแต้มครับพี่น้อง โอ้ยังนิ่มๆอยู่ครับเพิ่งลอกคราบแล้ว หมานๆครับ เบ็ดเท่าก็สิสุดแล้วครับเหลืออีกประมาณ บ่ถึงสิบหลังครับพี่น้อง อุ้ยมีอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง มีอีกแต้มหนึ่งอยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวผมมัดเบ็ดไปก่อนครับ โอ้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  ดึงแล้วครับพี่น้องดึงแล้วดึงแล้ว อยู่อยู่อยู่ โอ้ โอ้ โอ้ยเหือก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัวแม่ครับพี่น้อง ใส่หน่อยอยู่ครับแต่ว่าก็แต้มที่ไรล่ะนี่ เจ็ดแต้มที่เจ็ดครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ แต้มที่เจ็ดครับหมัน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  ขนาดเบ็ดที่สุดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผูกเบ็ดกันครับแต่ว่าบ่มีดึงต่อครับพี่น้อง น่าจะหมดหรือบ่ก็บ่ฮู้ น่าจะมีซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าสุดแล้วครับ เหลือหลังสองหลังเนี่ยครับ ผมมีดึงครับ สุดแล้วครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง หมานอีหลีครับรอบนี้ ได้หลายกว่าทุกเทื่อที่เคยได้เลยครับ เจ็ดแต้มครับ เดี๋ยวผมพายเรือกลับกันครับพี่น้อง จังไปเบิ่งผลงานกันอยู่ในฝั่งเนาะครับ ไปกันเลยครับ ครับเราก็มาหอดฝั่งแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เป็นผลงานของเราทั้งหมดครับ เป็น กุ้งแม่น้ำเจ็ดโตวครับพี่น้องบ่มีปลาเลยครับมันตัวนี้จะเป็นกุ้งแม่ครับ แต่ว่าบ่ทันได้ไข่ครับพี่น้องหนึ่งครับ ตัวนี้ก็กุ้งแม่ตัวที่สองครับ นี่ครับสอง ตัวนี้ก็กุ้งแม่ครับ ตัวที่สามครับ ที่เหลือเป็นตัวผู้หมดเลยครับ นี่ครับใส่สวยๆครับ สี่ แต้มที่ห้าตัวนี้ใหญ่ครับ ห้า แต้มที่หกก็ใหญ่ครับ นี่ครับแต้มสุดท้าย เจ็ดแต้มครับพี่น้อง สุดยอดครับ นี่ครับ เจ็ดแต้มคุณภาพครับมีแต่ใส่ใหญ่ๆครับรอบหัวค่ำเฮา ยอดครับ จังมาลุ้นกันมื้ออื่นอีกครับพี่น้อง มื้อนี้สิขอกลับไปนอนนะครับ พ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้าครับ ผมก็ พาพี่พาน้องมา ยามเบ็ดกุ้งเฮาคือเก่าครับพี่น้อง มาแต่เช้าแน่ครับมื้อนี้ฟ้ายังบ่ทันแจ้งปานใดครับ เมื่อคืนนี้มายามรอบหัวค่ำก็หมานครับ มากับแฟนเมื่อคืนนี้ได้ กุ้งแม่น้ำไปเจ็ดแต้มเลยครับเมื่อคืน เหยื่อตกปลาหัวคะมำเฮาผสมกับ ข้าวเหนียวครับกับรำขาวครับพี่น้อง เอาไปลุ้นรอบเช้าเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ โอ้ย กลางคืนสิบ่กินดีให้คือเก่าได้บ่ครับพี่น้อง ไปลุ้นกันเบิ่งครับ อากาศเย็นแห้งครับพี่น้อง สุดยอดดีๆความหนาว เอามันหมานเด้อ คือเงียบแท้เนาะครับพี่น้อง อี พีที่แล้วยกขึ้นก็ยังมีปลา มีกุ้งมาให้เราเห็นเลยครับ มีดึงแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าน่าจะเป็นปลาครับ ดึงบ่คือกุ้งครับพี่น้อง ปลาอีหลีครับปลาบูครับพี่น้อง มาแล้วครับ ปลาเนื้อแสบเฮาครับพี่น้อง กินหมู่บ้านก็กินตัวหนึ่งครับ กินหัวเชื้อตกปลาหัวกระม่ำเถย โตอยู่ครับ
มองไหลพร้อมกันกันเลยตัวหนึ่งโอ้ อึดอยากป่าแล้วมืออึดอยากไปเรื่อย
บ่คือแท้เนาะยามหัวค่ำบ่ถือบ่กินดีแหม
มันทำได้อยู่บ่
หกเจ็ดโตอยู่
กุ้งนั่นบ่
แม่น
โอ้ยเนาะ
ยามเช้าคือบ่เห็นเลย
มันได้แปรงฟันมันให้ตื่น ยัง เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้ลูกเมียมันกินอยู่
แม่นบ่จักแล้วว่าท่านว่างมากินเนาะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวให้
<laughs>
มาเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเต่าไปโรงเรียน
อ้าวมีอาการแล้วครับพี่น้อง จะกุ้งหรือปลาครับต้องลุ้นกันครับ คิดว่าเป็นปลาอีกครับพี่น้อง เป็นปลากระแยงครับ แต้มที่สองครับพี่น้อง สุดยอดครับ ท่านเห็นกุ้งอยู่ครับ โอ้ยเป้าหมายเฮาเป็นไดเนาะครับพี่น้อง โอ้ยดึงต่อเลยครับตัวนี้น่าจะเป็นกุ้งครับพี่น้อง เดี๋ยวใจเย็นครับค่อยๆไป แม่นครับตัวนี้กุ้งแน่นอนครับ อ๋อตัวนี้เป็นกุ้งแม่ครับพี่น้องแต้มแรกเฮาครับ นึกว่าสิบ่พอแล้วครับผ่านมาประมาณสามสิบหลังครับ แต้มแรกมาแล้วครับมันหมานครับ ไดนอครับมื้อนี้เฮาก็เงียบแท้ครับพี่น้อง รอบหัวค่ำไปกินบักดีนึงครับ รอบเช้าเฮาคือเงียบแท้ บ่มีอาการเลยครับ นี่ก็มาไกลเติบแล้วครับ ประมาณ สี่ห้าสิบหลังได้แล้วล่ะครับพี่น้อง รอบเช้าเขาคือเงียบแต่เนาะครับพี่น้อง ไปได้ประมาณเจ็ดสิบหลังเจ็ดสิบกว่าหลังนั่นแหละครับพี่น้องเพิ่งเห็นกุ้งแม่มาตัวเดียวครับ เปลี่ยนไปกินรอบหัวค่ำบ่ครับดี จังไปลุ้นน้ำกันครับ เหลืออีกประมาณเจ็ดสิบคือกันนี่แหละ บ่ได้เพิ่มอยู่บ่ครับพี่น้อง ประมาณสี่สิบหลังนี่แหละครับพี่น้อง ได้คือบ่มีปูมีปลา มีกุ้ง มีหยังเลยครับพี่น้อง เคยได้ก็บ่ได้แปลกๆครับ เอาไปถ่ายลุ้นกันเบิ่งครับ เหลืออีกบ่หลายหลังดอก เผื่อมีเพิ่มครับ โอ้ สายหลุดมือครับพี่น้อง พยายามมาเพิ่มบนลงมาก็ได้ครับ เอากับสาวลงไปทางเหนียวครับพี่น้อง เห็นเงียบแห้งครับ จนที่สุดแล้วครับพี่น้อง นึกว่าสิบ่ได้เพิ่มล่ะ จักเป็นอีหยังครับมื้อนี้ เงียบแห้งครับบ่มีเลยเคยได้ก็บ่ได้ครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ตัวแม่อีกคือเก่าครับพี่น้องตัวที่สองครับ หมันๆครับ สุดเลยล่ะพี่น้องน่าจะมีสองแต้มนี่ล่ะ ตัวแม่ทั้งคู่เลยครับ อ่า สุดแล้วครับพี่น้อง เกือบบ่รอดครับเสาร์นี้เฮา <laughs> ได้สี่แต้มครับ กุ้งแม่น้ำสองกับปลาสองครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งในฟังกันเนาะครับ ผลงานเฮาหอดฟังแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เป็นผลงานเฮาครับ กุ้งแม่น้ำเฮามีสองแต้มครับเสาร์นี้ กินบ่ดีคือ หัวคำครับ หัวคำเฮามาได้ไปเจ็ดแต้มเนาะ นี่ปลากระแยงอีกแต้มหนึ่งครับ แล้วก็ปลาบูอีกแต้มครับพี่น้อง ปลาบูใส่สวยๆครับ กุ้งแม่น้ำเฮาจะเป็นกุ้งแม่ทั้งคู่เลยครับ กุ้งตัวเมียครับนี่ สองแต้มครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวผม ก็จะกลับแล้วครับบัดนี้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณไปทางหัวเชื้อตกปลาหัวคะมำด้วยครับที่เพิ่นส่งเหยื่อมาให้ใส่ เอาไปตกทั้งปลาหนาดินทั้งใส่เบ็ดราวเบ็ดเผือกทั้งเลยครับ สุดยอดอยู่ครับ เหยื่อเพิ่นก็ใส่ดีอีหลีครับพี่น้อง บ่เคยพลาดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ